ก็คุณวิโรจน์เนี่ย
โอ้ยเอาไหมเอาไหม
เขาเรียก
โอเค
เขาทำ
เรียบร้อยนะครับ
ใช่
พบกันใน part
แล้วก็
ที่สามนะครับ
คุณ
part ที่สามเนาะผ่าน
คุย
ต่อจากที่แล้วเนาะ
เพื่อนก็บอกว่า
เอาเอา
บอกว่า เออ
บั้งไฟนี่
แล้วเพื่อนก็แค่บอกว่า
ที่เฮา
ไม่อยากพูดถึงเรื่องนี้
พันยางเสร็จเรียบร้อยนี่ไปรีดเนาะ รีดให้มัน แน่น แน่นแล้วก็ มีความกลมมากยิ่งขึ้นนะครับ
จังหวัดบุรีรัมย์พบเบาะแส
สังเกตนะครับไปรีดแล้วหัวมันสิปูดเลยครับ
จนสามารถตามจับกลุ่มรายนี้ได้ที่บ้านพัก
แข็งพร้อมนะครับ แข็งเป๊กเลย โอเคต่อไปกะสิเป็นการ
เมื่อ
เออ
ตำรวจเข้ามอบตัวที่บ้าน
เฮาหลังจากเฮารีดแล้วนะครับเฮาสิถิ่มไว้จักประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงก็ได้นะครับ
เช่นกัน
หรือว่าเฮาสิเอามา รัดยางเลยใส่ได้เลยก็ได้นะครับ มันขึ้นอยู่กับที่ว่า ท่านสิเฮ็ดจั่งใดนะครับแต่ว่าแฮ่งเก็บไว้โดน มือแฮ่งสิแน่น
ต่อมานายชิดนุพงษ์สะอ้อนกลาง
เข้าไปเรื่อยๆนะครับ
อายุสามสิบห้า ปีผู้ต้องหา
แฮ่งโดนแฮ่งแน่นนะครับ
อ้างว่าก่อเหตุเพราะต้องการประชดภรรยาแยกทางกัน
พันไว้จักสองสามชั่วโมงก็ได้ถิ่มไว้
เพศหญิงที่เป็นวัยรุ่นหญิงขี่รถมาคนเดียวทั้งกลางวันและกลางคืน
บั้งไฟก็สิขึ้นดีกว่าเก่า มันก็สิแห้งกว่าเก่า
โดยพยายามข่มขืน
ต่อไปเฮาก็สิมา
เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
ต่อยางนะครับผมสิใส่ยาง
ที่กรุงเทพมหานคร
ยี่สิบเจ็ดเซน
หลังจากจำคุกหกปีรับสารภาพ
ยี่สิบ
ลดโทษเหลือสามปีเมื่อจำคุกไปสองปีแปดเดือน
ประมาณยี่สิบเจ็ดเซนนะครับยาง เส้นน้อยนะครับ
พ้นโทษออกมา
ผมสิฮัดแค่รอบเดียวนะครับ
ก่อเหตุในลักษณะเดียวกันอีก
โอเค ต่อยาง
ไม่คดีแรก
ซึ่งผม ได้เตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว นี่
มาแล้ว
ยี่สิบเจ็ดเซน พอดับพอดี นะครับ
ผม
ยาวก็ยาวพอสมควร โอเคดึงก่อน
สองธันวาห้าเก้า
ปั๊บ เขาก็สิมาแกะเลยนะครับแกะ
เขาแค่ต้องการบ้านพักนะที่
<coughs> แกะอย่างเสร็จก็ออกก่อนนะครับ โอเค แกะออกไปเลย
เกงขาสั้นสามคนเป็นเป็นแบบธรรมดาแต่เขา
แกะออกไปสิได้ เห็นบ่ครับ มันสิย่นมันสิ
ก็เป็นมีด
เหนียว
มีมีดปอก
แน่น
ตำรวจตรวจสอบยังพบว่าก่อนหน้านี้เขาก่อเหตุถึงสี่คดีภายในสองวัน
ติ๊กเลยนะครับ เห็น
เหตุวันที่สองพฤศจิกายนลักทรัพย์โทรศัพท์มือถือของคนในหมู่บ้านและพยายามข่มขืนหญิงในหอพักเขตเทศบาลเมืองบุรีรัมย์จากนั้นสามพฤศจิกายน
ขึ้นยางนะครับผม ผมสิขึ้นยางจากด้านล่างนะครับ ขึ้นยางจากด้านล่าง
นายพงศ์วัยรุ่นหญิงหนึ่งคันและจี้หญิงรายหนึ่งมาที่บ้านพักเพื่อพยายามข่มขืน
โอเค ไป
ขณะนี้มีผู้เสียหายเข้าแจ้งความแล้วสามราย ไม่รวมกับผู้เสียหายที่ไม่กล้าแจ้งความ
รัดเลยนะครับให้มัน พอดีกับ
ซึ่งคาดว่ามีอีกหลายราย
ตัวเนื้อ
บ่ายวันนี้ตำรวจคุมตัวผู้ต้องหาฝากขังศาลจังหวัดบุรีรัมย์
ตามขนาด แล้วก็รัดเลย
รายงาน
ส่วนอีกหนึ่งคดีนะครับเป็นเวลานานกว่า ห้า ปีแล้วที่น้องน้ำครับเด็กสาวชาวจังหวัดเพชรบุรีวัย
พันแบบนี้นะครับไปเรื่อยๆ
สิบหก ปีหายตัวไปอย่างเป็นปริศนานะครับหลังจากไปทำงานเป็นสาวใช้ในกรุงเทพมหานครจนกระทั่งครับมีพยานออกมาชี้เบาะแสว่าเด็กสาวนั้นถูกนายจ้างทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิตก่อนนำศพฝังดินอำพรางและนำไปสู่การจับตัวผู้ก่อเหตุได้ในที่สุดนะครับติดตามเรื่องนี้จากรายงานจากคุณสิริพัฒน์รัตน
เห็นบ่ครับ พันไปเรื่อยๆ
เจ้าหน้าที่นำกำลังขุดดินบริเวณบ้านหลังนี้ในตำบลหนองสโหนอำเภอเมืองเพชรบุรีเพื่อค้นหาร่างของนางสาวจริยาศรีจักรหรือน้องน้ำเด็กสาววัย สิบหก ปีซึ่งถูกรับไปทำงานบ้านที่กรุงเทพมหานคร ทำงานลึกลับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า กระทั่งล่าสุดมีพยานชี้เบาะแสว่าเด็กสาวถูกนายจ้างทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิตก่อนนำมาฝังไว้ใต้ต้นตาลในบริเวณบ้านหลังนี้ เมื่อขุดดินลึกลงไปประมาณหนึ่งเมตรเจ้าหน้าที่พบห่อผ้าสีขาวถูกมัดด้วยเชือกฟางภายในถูกห่อด้วยเสื่อน้ำมันและถุงดำอีกชั้นหนึ่งเมื่อเปิดออกดูก็พบกับโครงกระดูกมีเศษชิ้นเนื้อติดอยู่บางส่วนตรวจสอบเบื้องต้นพบว่ากระดูกกรามซ้ายหักกระดูกซี่โครงขวาหักหนึ่งซี่ที่ศีรษะยังมีเส้นผมติดอยู่ซึ่งทันทีที่แม่ของน้องน้ำเห็นเส้นผมและฟันก็ยืนยันว่านี่เป็นศพของลูกสาว
เขาตลอดตลอดมา
พันไปเรื่อยๆพันไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ตัดคลิปไว้นะครับ
นางจันทิรำ
ผมก็ต้องพันไป
ของน้องน้ำบอกว่าลูกสาวไปทำงานตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ปี
เฮ็ดเป็นพาร์ทไป ยาวๆไปเลยนะครับเบิ่งกัน
สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
โดยละเอียดไปเลยนะครับ
เพียงครั้งเดียวซึ่งลูกสาวบอกว่าอยากกลับบ้านก่อนที่สองเดือนต่อมานายจ้างจะบอกว่าลูกสาวหนีออกจากบ้านไปแล้วแต่แม่ไม่ปักใจเชื่อจึงแจ้งความไว้ที่สถานีตำรวจภูธรเมืองเพชรบุรีและร้องเรียนไปยังมูลนิธิปวีณาหงสกุลเพื่อเด็กและสตรีแต่ก็ยังไม่พบเบาะแสใดๆ
พี่เลยถามว่าอ้าวหายที่ไหนที่เพชรหรือที่กรุงเทพ เขาบอกว่าหายที่เพชรนี่แหละ มาถึงบ้านทำไมมาส่งลูกที่บ้านพี่ แล้วไปส่งที่บ้านอ่ะถ้าเด็กหนีจากบ้านทำไมไม่เรียกตัวไว้
เขาก็บอกตาม ตั้งแต่ ไปทำงาน คุณแม่ก็ไม่เคยได้เจอ
ไม่ได้เจอค่ะเสียงสุดท้ายภาพสุดท้าย
ครั้งสุดท้ายที่คุยกัน
ใช่
คือฟัง
ใช่ ไม่ได้เจอ
ผ่านมานานกว่า ห้า ปี แม่ได้รับเบาะแสจากพยานว่าลูกสาวถูกนายจ้างทำร้ายร่างกายจนได้รับบาดเจ็บ ล่ามโซ่ไว้ไม่ยอมนำไปส่งรักษาที่โรงพยาบาลกระทั่งเสียชีวิต
เพราะว่าเขาเห็นการทั้งหมด ว่าตีน้ำยังไงอะไรพอน้ำทำอะไรไม่ถูกใจเขาก็ตีนะคะ จนแบบจนเขียวไปทั้งตัวค่ะแล้วก็มี เอ่อแม้กระทั่งกรามหักซี่โครงหักด้วย แถมถูกล่ามโซ่อีกต่างหาก ไปใส่แพมเพิร์สไปขังไว้ที่นอกระเบียง ตีกันทุกวันมาเจอกันสองสามวัน พูดคำเดียวแกฆ่าลูกฉันทำไม ถ้าฉันไม่ยอมไม่ตายฉันไม่มาหาน้ำ แต่โชคดีลูกฉันไม่ตายลูกฉันยังคง
ล่าสุดตำรวจคุมตัวนางสาวกฤษณาสุวรรณพิทักษ์อายุ สี่สิบหก ปี นายจ้างสาวที่เป็นผู้ก่อเหตุได้แล้ว สอบสวนรับสารภาพ หลังน้องน้ำไปทำงานได้เพียงสองเดือน ได้ใช้กระป๋องสเปรย์ตีเข้าที่ศีรษะหลายครั้ง ใช้กระบองพลาสติกตีบริเวณขา จนได้มีกระเพลหลายครั้ง ตีเข้าตามลำตัวจนได้รับบาดเจ็บ ก่อนจะเสียชีวิตภายในบ้านย่านจตุจักรกรุงเทพมหานคร จากนั้นจึงร่วมกับพวกอีก สามถึงสี่ คนนำศพใส่ท้ายรถยนต์ พาไปฝังไว้ที่บ้านของแม่ในจังหวัดเพชรบุรีเพื่ออำพรางคดี
โอ้ ยี่สิบเจ็ดนะครับเมื่อกี้ รัดยี่สิบเจ็ดเส้นไม่พอนะครับ น่าจะต้องเพิ่มอีก สองถึงสาม เส้นนะครับ นะครับ กินเวลาโดนจักน้อยนะครับการพันยางนะครับ กินเวลานานนิดนึงนะครับพันยาง
จ้างสาวทำร้ายร่างกาย
นี่ครับ พันไปเลย
แอบรักตาย
ผมรับรองนะครับไม่มีอันตรายนะครับบั้งไฟโบกถอดโบกนะครับ
สามคนจึงร่วมกันนำศพไปฝัง ขณะนี้อยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐาน และขยายผลนำตัวผู้ร่วมก่อเหตุทั้งหมดมาดำเนินคดีตามกฎหมาย
อีกเส้น
สิริรัตน์รัตนสิมานนท์
โอเค
รายงาน
และล่าสุดครับเจ้าหน้าที่นั้นมีการนำตัวนางสาวกฤษณาครับไปฝากขังผลัดแรกพร้อมกับยื่นคัดค้านการประกันตัวแต่ว่าต่อมานะครับญาติมีการยื่นคำร้องพร้อมหลักทรัพย์เป็นเงินสด
อ่ะอีกเส้นหนึ่งก็พอดีครับสามสิบเอ็ดเส้นนะครับทั้งหมด ยาง โอเค ได้
สองแสนห้าหมื่น บาทขอปล่อยตัวชั่วคราวศาลพิเคราะห์แล้วครับมีคำสั่ง ไปโดยมีเงื่อนไขห้ามเดินทางออกนอกประเทศเว้นแต่จะได้รับอนุญาตจากศาลครับ
อ่ะ
ส่วนในช่วงหน้าครับกลับมาที่ภาพวงจรปิดใน
เรียบร้อยครับ นี่
นักศึกษาปวชชั้นปีที่สองครับถูกแทงเสียชีวิตอยู่บนสะพานลอยย่านจรัญสนิทวงศ์ครับโดยญาตินั้นเชื่อว่า
เสร็จแล้วครับ
คนร้าย
รัดยางนะครับแล้วก็ รัดยางเสร็จปุ๊บ เราจะมาพัน เทปดำนะครับ เป็นการ เรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยนะครับในการทำเฮ็ดลำโตนะครับ
สร้างชีวิต เพื่อการดำรงอยู่อย่างยั่งยืนของชาติไทย
พันเลยนะครับ
จากฟ้าประทานให้
นี่
สถิตไว้ในหัวใจไทย
พันไปเลย
ให้โลกรู้ว่าเมืองไทยมี
นี่ครับ ของผมพันรอบเดียวนะครับ
สุราเป็นเหตุให้พิการได้
พันรอบเดียวเลย เทียเดียว อันนี้สี่พันสองสามรอบกะอันนั้นกะ เป็นแล้วแต่สูตรไผของสูตร ของสูตรไผเนาะ
Samsung Galaxy Note แปด มี Dual Capture ถ่ายครั้งเดียวได้ไปเลยสองภาพ ภาพเธอเห็นแล้วละลาย ก็หน้าชัดหลังละลาย กับภาพมุมกว้างที่เก็บเรื่องราวได้มากกว่า
โอเค พันนะครับ ขออย่างเดียวนะครับอย่ามาปิดหัวนี่นะครับ โอเคเรียบร้อยครับ เสร็จแล้ว
สองภาพ